นี่คือกล้องคอมแพคที่หลายสำนักยกให้เป็นท็อป 3 ของกล้องคอมแพคที่ดีที่สุด โดยรุ่นนี้มีจุดเด่นที่ช่องมองภาพ .52x หรือจะใช้ช่องมองภาพแบบดิจิทัล OLED ความละเอียด 3.69 ล้านพิกเซล ก็ให้ความสมจริงได้ดีไม่แพ้กัน เสริมด้วยเซ็นเซอร์ X-Trans BSI CMOS 4 ความละเอียด 26.1 ล้านพิกเซล และเลนส์ฟูจินอน 23 มิลลิเมตร f2 โดยใช้ระบบประมวลผล X Processor 4 ให้ภาพที่บันทึกมีความสมจริงและสีสันที่สวยงามค่ะ สำหรับวล็อกเกอร์ที่กำลังมองหากล้องคอมแพคที่ตอบสนองการใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะมาพร้อมกับจอ LCD ระบบสัมผัสแบบหมุนได้และพิเศษสุดๆด้วยไมโครโฟนแบบแคปซูล 3 ทิศทางที่ถูกออกแบบมาให้ป้องกันเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีเป็นพิเศษ ส่วนประสิทธิภาพในการถ่ายภาพก็ไม่ธรรมดา โดยเลนส์มี f กว้าง 1.8 ช่วยให้ละลายหลังได้เนียนตาพร้อมระบบกันสั่น Steady Shot ที่จะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพได้นิ่งราวกับมืออาชีพเลยค่ะ กล้องคอมแพคคุณภาพสูงจาก Ricoh ที่สร้างความแตกต่างให้จากกล้องคอมแพคตัวอื่น ตัวโครงสร้างกระทัดรัด แต่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาเพียง 257 กรัม ด้วยวัสดุแมกนีเซียมและใช้เลนส์สุดพิเศษที่ผลิตขึ้นเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะ โดยมี f 2.8 ถึง 16 พร้อมเซ็นเซอร์รับภาพขนาดใหญ่แบบจัดเต็มระดับ APS-C ที่สามารถให้ความละเอียดสูงถึง 24 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ซึ่งสวนทางกับขนาดกล้องที่มีความกระทัดรัดเป็นอย่างมากค่ะ นี่คือกล้องคอมแพคตัวท็อปสุดในรุ่นจาก Leica ที่อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์เด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ full frame ความละเอียด 47.3 ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์คุณภาพ Summilux 28 มิลลิเมตร f 1.7 ASPH ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้คมเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะ แถมยังโฟกัสได้รวดเร็วเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกช่วงเวลาที่สำคัญ อีกทั้งยังมาพร้อมกับช่องมองภาพอิเล็กทรอนิกส์ชนิด OLED 3.68 ล้านพิกเซล สีสันสดใสสมจริงให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับช่องมองภาพกระจกค่ะ ถือได้ว่าเป็นกล้องคอมแพคที่มีสเปคเทพในราคาที่จับต้องได้อีกหนึ่งรุ่น โดยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ CMOS ขนาด 1 นิ้ว ทั้งยังถูกเสริมด้วยชุดเลนส์ f 1.8 ถึง 2.8 ที่ให้ภาพมุมกว้างได้สูงถึง 24 มิลลิเมตร ทำให้เก็บรายละเอียดของรูปภาพในครบถ้วนมากขึ้น และประมวลด้วยระบบ DIGIC 8 ที่ประมวลผลภาพได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 30 fps เลยทีเดียว แถมยังถ่ายวิดีโอด้วยความคมชัดสูงถึง 4K ที่ 30 fps ได้อย่างสบายๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับช่องมองภาพดิจิตอลพับได้ เพื่อที่จะได้ประหยัดพื้นที่หากใช้งานใน Leap Mode มากขึ้น และยังจับได้แน่นและถนัดมือมากขึ้นด้วยกริปยางด้านข้างค่ะ เป็นกล้องคอมแพคในตระกูล Cyber-shot ที่ทรงประสิทธิภาพในทุกด้าน โดยเริ่มต้นจาก Built-in Viewfinder แบบ EVF ที่ล้ำสมัยและช่วยให้ถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น ส่วนเลนส์ยังคงเป็น Zeiss Vario Sonnar TF 2.8-4.5 พร้อมเซ็นเซอร์ภาพแบบ Exmor RS CMOS 1.0 Type ความละเอียด 20.1 ล้านพิกเซลที่มีโฟกัสอัตโนมัติตอบสนองได้รวดเร็วเพียง 0.02 วินาทีเท่านั้น และยังสามารถถ่ายวิดีโอระดับ Full HD 4K HDR แถมยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Wi-Fi และ NFC ได้อีกด้วยค่ะ กล้องคอมแพคอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมในหมู่ยูทูบเบอร์เพราะมีประสิทธิภาพสูงทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ โดยใช้เซ็นเซอร์ CMOS ขนาด 1 นิ้วความละเอียด 20.1 ล้านพิกเซล พร้อมระบบประมวลผล DIGIC 8 จึงหมดห่วงเรื่องของความคมชัด อีกทั้งยังสามารถถ่ายวิดีโอด้วยความคมชัดระดับ 4K ได้แบบไม่ crop ทำให้ไม่สูญเสียรายละเอียดของฉากไปแม้แต่น้อย และยังมีฟังก์ชันที่โดดเด่นอย่างการไลฟ์สตรีมมิ่งภาพแบบสดๆ เพียงการเชื่อมต่อไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ นี่คือกล้องคอมแพครุ่นล่าสุดในตระกูล Coolpix P ที่ต่อยอดมาจากรุ่น Coolpix P950 โดยรุ่นนี้ได้ทำการเสริมประสิทธิภาพหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด 16.0 ล้านพิกเซล ช่วยให้บันทึกภาพได้คมชัดขึ้น ต่อมาคือเลนส์นิกอที่สามารถซูมแบบ optical ได้สูงสุด 125 เท่าชนิดที่ทำให้คุณมองเห็นพื้นผิวของดวงจันทร์ได้ อีกทั้งยังสามารถบันทึกวิดีโอได้ที่ความคมชัดระดับ 4K UHD 30p แถมยังเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ Bluetooth เพื่อโอนภาพผ่าน SnapBridge ได้อีกด้วย กล้องคอมแพคอัดแน่นคุณภาพจากค่าย Panasonic มาพร้อมเลนส์ Leica Leica DC Vario Elmarit ที่ซูม optical ได้ถึง 15 เท่า สามารถถ่ายภาพได้สวยทั้งมุมใกล้และไกล มีเซ็นเซอร์ภาพแบบ CMOS ขนาด 1 นิ้วความละเอียด 20.1 ล้านพิกเซล โดยมี Leaf Viewfinder ที่ทันสมัยขนาด 0.2 นิ้วที่สามารถเปิดการทำงานอัตโนมัติเมื่อยกกล้องอยู่ในระดับสายตา และที่พิเศษสุดๆ คือฟังก์ชันเลือกและบันทึกภาพนิ่งคุณภาพสูง 4K Photo จากวิดีโอระดับ 4K ที่คุณเป็นคนถ่ายเองภายในเครื่อง เพื่อเก็บภาพความทรงจำได้หลากหลายรูปแบบยิ่งขึ้นค่ะ หากใครกำลังมองหากล้องคอมแพคราคาประหยัดที่สามารถกันน้ำได้ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะมีประสิทธิภาพกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร อีกทั้งยังกันกระแทกได้ที่ความสูง 1.8 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์กล้องเป็นชนิด CMOS ความละเอียด 13.2 ล้านพิกเซลที่มาพร้อมกับเลนส์คุณภาพแบบ 6 ชิ้นเลนส์ 5 กลุ่มช่วยให้ถ่ายภาพได้ชัดกว่าเดิม แถมยังมีโหมดจัดกรอบใบหน้าใต้น้ำโดยเฉพาะ ภาพไม่มีเบลอแน่นอน นอกจากนี้ยังมีระบบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ เมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด